สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดสุดๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กฟาดเดือดทันที หลังโดนปล่อยคลิปนี้ ถามหาสิ่งนี้ทันที ลั่น อย่าขายโง่มันดูตลก ปาดพี่น้องแม่นมีประเด็นนี้อย่างน้อบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับที่ทางบอสบิ๊กไปรับลูกนะครับพี่น้องแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งได้มีการปล่อยคลิปนะครับเป็นคลิปกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะครับเป็นการปล่อยคลิปของทางบอสบิ๊กนะครับแล้วก็เห็นให้บอสบิ๊กนี่โดนทัวร์ลงโดนโจมตีเลยนะครับนะครับผมหลายๆคนเข้าไปด่าว่าบอสบิ๊กนะครับว่าใส่คือว่าเขากีดกันลูกเขาคือให้ไปรับลูกดีๆอยู่ประมาณนี้พี่น้องล่าสุดนะครับ ทางบอสบิ๊กออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับฟาดเดือดเลยนะครับพี่น้องนะครับผ่านเฟซนะครับของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับถามหาสิ่งนี้ทันทีนั่นก็คือพื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ไหนนะครับบอสบิ๊กโพสต์ว่า พื้นที่ส่วนตัวฉันอยู่ไหนทำไมถึงเอาคลิป กล้องวงจรนอกรั้วบ้านนะครับพี่น้องวงจรปิดนอกรั้วบ้านพี่น้องตามหลักนะครับมันมีกฎหมาย พี ดี พี เอ คุ้มครองอยู่ด้วยครับพี่น้องบ่แม่นว่าคุณเสียมาเปิดมา เผยแพร่ได้ง่ายๆได้พี่น้องกันว่าตามหลักเนาะครับบัดที่นี่นะครับบอสบิ๊กก็บอกนะครับว่า ทำไมเอาคลิปกล้องวงจรปิดนอกรั้วบ้านตอนฉันไปรับลูกเผยแพร่สู่สาธารณะ อันนี้ขายขำหรือขายโง่นะครับพี่น้อง ขายขำหรือว่าขายโง่นะครับจริงๆก็น่าสิขายโง่นั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองตามที่ผมบอกนะครับ แล้วบอสบิ๊กกะ โพสต์ต่อนะครับบอกว่า ขายขำหรือขายโง่มันดูตลกนะ แต่ก็ดูพยายามดีนะครับเบิ่งเบิ่งพยายามดีเนาะพยายามว่าให้อีก ฝั่งหนึ่งนะครับก็หมายถึงว่าพยายามเฮ็ดให้บอสบิ๊กนะครับโดนด่าโดนกล่าวหาประมาณนี้แหละครับบอสบิ๊กเลยบอกว่ามันดูตลกนะแต่ก็ดูพยายามดีนะครับหลังจากนั้นพี่น้องพอ เอฟ ซี เห็นนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับท่านแรกนะครับบอกว่าฟ้อง พี ดี พี เอ เลยค่ะนะครับท่านต่อมาบอก อยากเอาชนะแต่ลืมความถูกต้อง ขนน้อขนนะครับอยากเอาแต่ชนะแต่บ่ได้สนความถูกต้องเลยประมาณนี้ เอฟ ซี ท่านต่อมาสั่นๆพี่น้องได้ใจความบอกว่าขายโง่นะครับแล้วก็อีกสองท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่า แล้วบอกไม่ใช่แอดมินงงมาก ถ้าไม่ใช่คนในบ้าน ใครจะเอาคลิปกล้องวงจรออกมาได้ตลกนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า สาเหตุที่ให้ไปรับลูกคือจะเอาภาพจากกล้องมาเปิดให้ติ่งโง่ๆมาลุมด่าหรือเปล่า หล่อนร้ายนะ ฮ่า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 นะครับ แสดงว่าวางแผนมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้บอสบิ๊กไปรับอยู่บ้านนะครับ แล้วเอากล้องหน้าบ้านกะว่าสิมาแชร์บอสบิ๊กคักๆนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง บอสบิ๊กถามหานะครับ ความเป็นส่วนตัวเลยนะครับ แล้วก็ถามว่ากล้องเนี่ยมันอยู่นอกรั้วบ้านนะครับ ขายขำหรือว่าขายโง่นะครับ พี่น้องตามที่ผมบอกมันมีกฎหมายพี่ดีพี่เอคุ้มครองอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว่าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ